Audio Jungle.
ที่หอประชุมวิทยาการอาชีพวิเชียรบุรีตำบลสระประดู่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นายอรุณเมฆฉายนายอำเภอวิเชียรบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสัมมนาการสร้างความรู้ความเข้าใจเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานด้านการนำเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์มาใช้กับผู้กระทำความผิดให้กับภาคประชาชนระดับพื้นที่โดยมีนางสาวอรดีใจชื่นผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเพชรบูรณ์สาขาวิเชียรบุรีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ว่าเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้ภาคประชาชนได้มีบทบาท เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้ภาคประชาชนได้มีบทบาทในการนำเครื่องมือติดตามตัวอิเล็กทรอนิกส์มาใช้กับผู้กระทำผิดและเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้สำนักงานคุมประพฤติ และเพื่อ และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้สำนักงานคุมประพฤติ และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเพชรบูรณ์สาขาวิเชียรบุรีดำเนินการจัดโครงการสัมมนา ดำเนินดำเนินการจัดโครงการสัมมนาสร้างความรู้ความเข้าใจเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานด้านการนำเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์มาใช้ผู้กับ มาใช้กับผู้กระทำผิดให้กับภาคประชาชนระดับพื้นที่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ซึ่งจะนำไปสู่การเพิ่มประสิทธิภาพของการปฏิบัติงานและเป็นการตอบสนองต่อภารกิจของกรมคุมประพฤติโดยมีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นจำนวน ห้าสิบ คนเป็นอาสาสมัครคุมประพฤติและภาคประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนางสาวเบญจมาศกองทรัพย์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดวิเชียรบุรีและนางสาวชลดาอิ่มสวรรค์นิติการชำนาญการศาลจังหวัดวิเชียรบุรีเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้